สวัสดีครับผมสไตล์ณต นี่ครับทุกคนช่วงนี้ก็กลับมารัวๆเลยนะครับวันนี้ผมก็จะมากินอีกแล้วนะและเมนูของวันนี้นะครับเป็นเมนูที่ทำเองอีกแล้วนะครับเป็นแบบหมูผัดกะปินะครับเหมือนกับหน้าปกคลิปนี่เลยครับทุกคนนี่น่ากินใช่ไหม อ่ะแต่ก่อนจะไปดูช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe และคอมเมนต์พูดคุยกับผมได้ที่ด้านล่างเลยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะครับไปกินกันเลย นี่ครับทุกคนหมูผัดกะปิก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ กลิ่นกะปิจะหอมมากๆเลยนะครับ อืม ผมทำรสชาติกะปิไม่สุดเลยนะใครไม่ชอบกินกะปิก็น่าจะกินได้นะ นี่ อืม อร่อยมาก คำไหนโดนพริกมันก็จะแสบๆหน่อยนะครับเออนี่ทุกคนผมมีไข่ต้มมาด้วยครับ ไว้กินแก้เผ็ดนะ โอ้ยทุกคนดูคำนี้ดิอือหือ นี่ อืม นี่ หนึ่งสองสาม อืม ไข่ละมุนมากครับ โอ้ยทุกคนเสียดายมากเลยครับเมื่อกี้แบบกล้องมันเมมเต็มอ่ะทุกคนและไม่รู้ว่ามันตัดไปตั้งแต่ตอนไหนนะครับแต่ตอนนี้ผมกินใกล้หมดแล้วครับทุกคนโอ้ยเสียดายมากเลยแต่ไม่เป็นไรเนาะมันยังไงแบบก็ทุกคนน่าจะรู้อะว่ามันอร่อยจริงๆกินต่อครับผม นี่ นี่ครับอ่า อืม อร่อยมากเลย ตัวหมูยังมีความหวานนะครับแล้วก็รสชาติของกะปิอ่ะจะเค็มเค็มหอมหอมนะทุกคนและถ้าคำไหนเจอพริกอะแบบมันจะแสบในปากแบบดีมาก นี่ครับคำสุดท้ายแล้ว มา คลิปนี้มันอาจจะสั้นไปมากๆเลยนะครับทุกคนต้องขอโทษด้วยนะครับแบบเมมมันเต็มแล้วมันตัดไปตอนไหนผมไม่ทราบจริงๆนะมารู้ก็ตอนใกล้จะกินหมดแล้วนะครับแต่ว่ามันอร่อยมากๆเลยนะครับทำเองกินเองอะนะเอาน้ำตามต้องหน่อย หมดเกลี้ยงแล้วครับและสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าใครชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe และคอมเมนต์พูดคุยกับผมได้ที่ด้านล่างเลยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะครับอ่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสไตล์เนาะ